Till the end, knowing who I am, I make the battle of the honor. Soldiers never cry, fighters never die. Living till the end.
ตอนที่ 12 แต่ว่าขอบคุณจริงๆที่นายกล้า เข้ามาติดกับของฉันเองนะ สำหรับฉันโกเลมมันจะทำอะไรได้ล่ะก็แค่ก้อนหินที่ใช้เวทมนต์ควบคุม จัดการได้อย่างง่ายดาย แม้ว่าโกเลมจะมีรูปร่างที่เหมือนมนุษย์ แต่จริงๆแล้วมันคือสัตว์เวทที่เคลื่อนไหวได้โดยเวทมนต์ ทั้งยังถูกควบคุมจิตใจโดยปมเวทมนต์อีก นายมั่นอกมั่นใจพูดอะไรอยู่ตรงนั้นนะ กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ ถึงแม้ว่าจะทำลายร่างกายภายนอกของมันไปแล้ว แต่ไม่ได้โจมตีไปยังปมเวทที่ควบคุมมันทางจิตใจ มันก็ ไม่มีประโยชน์ เฮ้ ช่วยฉันด้วย ฮ่าน่าเกลียดจริงๆเลยนะ ไม่นึกเลยนะว่าจะลอบโจมตีฉันนะ เอ๊ะ หินนี่มันแข็งเกินไป มันล็อกฉันจนใช้พลังไม่ได้เลย ในการหาปมเวทต้องมีพลังเวทที่แข็งแกร่งมากพอ ปกติแล้วน่ะ นักเรียนที่ไปสู้คนเดียวนะไม่ไหวแน่นอน ดังนั้นจะต้องจับคู่เป็น 1-2 คน ตอนนี้น่ะพลังเวทของฉันน่ะต่ำมากเลยละ ถึงจะร่วมมือกับเธอก็ยังไม่พอหรอก ถ้าอย่างนั้นนายจะพูดมัวพูดอะไรไร้สาระอยู่ได้ล่ะ แต่ว่าถ้ามีแค่ตาคู่นี้ของฉันก็สามารถเห็นได้ชัดเจนแล้วละ เนตรแห่งการรู้แจ้งถูกเปิดใช้งาน เนตรแห่งการรู้แจ้งมีแค่ราชาปีศาจเท่านั้นถึงจะมีคุณสมบัติมากพอที่จะใช้มันได้ ไม่เพียงแต่สามารถมองทะลุได้ทั้งหมด ทั้งยังสามารถเห็นทิศทางของการเคลื่อนไหวทางพลังเวทได้อีก อ๋อ อยู่ใต้รักแร้สินะ ตูม โอ้ ส่วนตัวนี้ก็อยู่ที่เอว ตูม ผ่านการใช้เวทมนต์หยินและหยางไม่กี่ครั้งในที่สุดก็สามารถฟื้นพลังเวทมนต์ได้สักที ก็สามารถใช้ได้คล่องแคล่วแล้วละ ก่อนหน้านี้ใช้พลังตอนที่สู้กับแมวน้อยนั่น ก็พลังเองก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์ ฟุบตกลงมารับไว้ได้ทัน เอ๋ผู้ชายคนนี้เป็นแค่ปีศาจสกิบัตจริงๆงั้นเหรอ โชคดีไม่เบาเลยนะที่มีแค่2ตัว ถ้ามันยังมีอีก อาศัยพลังเวทในตอนนี้นะ ฉันก็ไม่สามารถรับมือได้แล้วละ ถ้าเธอต้องการฆ่าฉันจริงๆ วันนั้นทำไมเธอถึงไม่ลงมือในสถานที่ที่เปิดเผยอย่างด่านฟ้าหรอก ทั้งยังตั้งใจพูดถึงเวทหยินและหยางรวมกับทั้งหมดที่เธอตั้งใจทำในวันนั้น ก็เพื่อเตือนฉันใช่ไหมล่ะ เฮ้ เนตรแห่งการรู้แจ้งยังไม่ถูกปิดใช้งาน
My body aches to be satisfied.
เฮ้โกเลมกลับมาโจมตีอีกแล้วงั้นเหรอ
My weakness comes and goes. I'm reaching
อีกด้านหนึ่ง
for the easy high.
เฮ้อไอปีศาจเด็กน่าเกลียดเอ้ย แกกล้าหลอกฉันงั้นเหรอ วันนี้ฉันจะทำให้แกรู้เองว่าอะไรคือการจากไปแบบไม่มีวันกลับมา โปรดติดตามตอนต่อไป นี่นายน่ะไม่เป็นไรใช่หรือเปล่า ฟื้นขึ้นมาสิ เนตรแห่งการรู้แจ้ง มีเพียงแค่ราชาปีศาจเท่านั้นที่มีคุณสมบัติมากพอที่จะใช้มันได้ ก่อนหน้านี้เนตรแห่งการรู้แจ้งในสายตาของราชาปีศาจไม่ว่าร่างกายศัตรูหรือพันธมิตรก็สามารถมองทะลุได้ กระดูก ลม เลือด หรือแม้กระทั่งการไหลเวียนของพลังเวทมองได้เห็นอย่างชัดเจน ไม่ว่าร่างกายเพศหญิงหรือเพศชายเองก็ไม่ต่างกัน เนตรแห่งการรู้แจ้งกำลังใช้งานอยู่ ขอคิดก่อนนะ สีชมพูร่างกายน้อยแบบนั้นนั่นคือเลสใช่หรือเปล่านะ หากใช้บ่อยๆแล้วอาจจะทำให้จำหน้าคนไม่ค่อยได้ ทั้งยังไม่รู้จักผิวหนังของร่างกายของมนุษย์อีก ค่อยๆลืมตามา นอกจากนี้เป็นเพราะพลังเวทยังอ่อนกำลังเกินไป ส่งผลกระทบทำให้เนตรแห่งการรู้แจ้งนั้นไม่คงที่ ตอนที่เบลมอนมีพลังระดับสายตาระดับต่ำ นี่นายน่ะไม่เป็นไรใช่หรือเปล่า ออกมาหมดตัวแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นร่างเปลือยของเพศตรงข้าม ฉันมองไม่เห็นชัดเจนเลย แต่ว่าตกใจมากกว่า ตอนที่ 13ฮ่าฮ่าที่แท้สายตาของสกิบัตทำให้นายเป็นแบบนี้งั้นเหรอ ถูกกระตุ้นแค่นี้ยังรับไม่ได้ นายยังพูดว่าตัวเองเป็นเผ่าสกิบัตนึนเหรอ หลังจากที่ราชาปีศาจทำการเข้าใจกับเนตรแห่งการรู้แจ้งแล้ว ตอนนี้นะฉันน่ะปิดสายตาปีศาจนั่นไปแล้วละ ก่อนปรับตัวได้ ฉันจะระมัดระวังให้มากกว่านี้ เฮ้ ไม่น่าละว่าโรสตาน่าได้กลิ่นพิเศษบนร่างกายของนายนะ นายคงไม่ได้เป็นแค่เพียงปีศาจสกิบัตธรรมดาใช่หรือเปล่า รู้ไหมว่าทำไมคนถึงอยากกำจัดนายนะ เพราะฉันคือเผ่าปีศาจงั้นเหรอ เฮ้อที่แท้นายเองก็ยังไร้เดียงสาเกินไปสินะ ที่ถูกนะก็มีเพียงแค่ครึ่งเดียว คนที่อยากจะฆ่านายจริงๆก็คืออลิสโรเซนยังไงล่ะ เฮ้อลิสงั้นเหรอ ตอนที่ราชาปีศาจยังมีชีวิตอยู่เผ่ามนุษย์เผ่าเอลฟ์หมอผีและเผ่าออก เป็นเพราะมีศัตรูคนเดียวกันจึงรวมตัวกันเป็นพันธมิตร หลังจากสงครามจบลงเผ่ามนุษย์อาศัยบารมีของท่านลีอา จึงได้อำนาจในการควบคุมดินแดนพรีเลล่า ผมอ่านชื่อประเทศผิดนะหรือชื่อแผ่นดินนี่แหละ ผมจะไม่อ่านกันละกันนะ 70% ที่เหลืออีก 30% แบ่งให้เผ่าอื่นๆ ที่เหลือแผ่นดินทั้งหมดเต็มไปด้วยเผ่ามนุษย์ที่มีอำนาจสูงสุด เฮ้ยรีบลุกขึ้นสิรีบไสหัวไปเดี๋ยวนี้นะ พวกแกน่ะมันชนชั้นต่ำ ถ้าไม่ใช่เพราะผู้กล้าของเผ่ามนุษย์อย่างท่านลีอาแล้วก็พวกแกคงต้องอาศัยอยู่ในถ้ำแล้วละ กลับไปนอนข้างถนนซะเถอะ นอนตรงไหนก็เอาเลยตามที่แกสบายใจ บนถนนตรงนั้นน่ะแกสมควรมากกว่า แกสมควรสำนึกในบุญคุณนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เผ่าเอลฟ์เผ่าออกและคนแคระต่างไม่พอใจกับการกระทำของเผ่ามนุษย์มานานแล้วละ ครั้งนี้เพื่อเป็นสัญลักษณ์เกียรติยศของเผ่ามนุษย์แล้ว คุณหนูใหญ่ของตระกูลโรเซนไม่เพียงกำจัดเพียงแค่จำนวนการทำสัญญาพันธมิตรเพื่อเข้าเรียนในสถาบันผู้กล้า ทั้งยังสามารถเอาเผ่าปีศาจเข้ามาที่นี่เป็นเหตุผลดีที่สุดในการกระตุ้นเผ่าอื่นๆให้สู้กันเอง ดังนั้นคนที่อยากจะฆ่านายจริงๆ ต้องเป็นเผ่ามนุษย์อย่างแน่นอน นี่เธอน่ะวาดลวกเกินไปแล้วนะ ฟังที่ฉันพูดจบแล้วใช่หรือเปล่า นายไม่กลัวงั้นเหรอ น่าเบื่อนะ ก็เป็นแค่วิธีเดิมๆเท่านั้นแหละ แต่ฉันแค่รู้สึกว่า ฉันต้องสิ้นสุดการสู้รบระหว่างเผ่าให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตาม น่าเสียดายนิดหน่อยก็เท่านั้นเอง ดังนั้นเธอในฐานะที่เป็นทายาทผู้กล้าเผ่าออก เหตุผลที่ช่วยฉันก็คือเพื่อให้เผ่าอื่นๆทำการเปิดศึกสู้รบกับเผ่ามนุษย์สินะ ถ้านายเข้าใจแบบนั้นก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้หรอกนะ สรุปแล้วพวกเรามาเรียนคาบนี้จบกันเมื่อไหร่ หลังจากนั้นก็ค่อยมาต่อกันดีกว่า ตอนนี้ก็ออกไปจากที่นี่กันก่อนดีกว่า ฮะ ออกไปไหนงั้นเหรอ พวกแกไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นนั่นแหละ เอ๊ะ ช่วยฉันด้วย อยู่ดีๆ พลังก็เพิ่มขึ้น เวทมนต์ของหมอนี่คือการควบคุมกำลังสินะ เฮ้อ ไอเด็กดอก นี่แกจะหลอกฉันเล่นไปถึงเมื่อไหร่ พลังของฉันในตอนนี้เยอะมากเลยนะ พวกแกในตอนนี้นะคงทนได้อีกแป๊บเดียวแล้วละ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮะ นี่คุณผู้หญิง เธอคงไม่ได้แกล้งโง่ใช่หรือเปล่า โอ้ไม่เลวสินะ ประสบการณ์ของฉัน ผู้ชายพูดว่าตัวเองใหญ่นักใหญ่นะ ปกติแล้วก็เล็กเหมือนกับไม้จิ้มฟันนี่นะ ฮ่าฮ่า เธอทำให้ฉันเปลี่ยนความคิดสำเร็จได้แล้วสินะไอ้คุณผู้หญิง เฮ้ ในมือของนิวมีอะไรอยู่นะ เฮ้ นั่นมันน้ำลายของมังกรวิเศษนี่นะ ฉันจะค่อยอัดเธอทีละหมัดกันละกันนะ ตอนนี้นี่แหละ น้ำลายของมังกรวิเศษเป็นการฟื้นฟูพลังเวท สามารถฟื้นพลังเวทมนต์ในระยะสั้นได้ สามารถใช้พลังชีวิตเป็นข้อแลกเปลี่ยนได้ในการกระตุ้นศักยภาพ เทียบกับยาเพิ่มพลังเวทมนต์แล้ว ลูกเล่นของเธอนี่ไม่น้อยเลยนะ กรงเล็บสัตว์ป่าคลั่ง บาเรียป้องกัน ตูม ฮ่อ สำเร็จแล้วสินะ เฮ้อ พลังเวทของฉันน่ะยังเพิ่มขึ้นได้อีก พลังควบคุมเวท การควบคุมพลังคือปัจจัยสำคัญของพลังเวท ทั้งการโจมตีและการป้องกัน สามารถเพิ่มระดับได้ ทุกครั้งที่เพิ่มระดับ พลังจะเพิ่มขึ้น1เท่าเท่านั้น เฮ้อของสกปรกกระเด็นใส่หน้าของฉันจนได้ พวกแกเผ่าออกกับเผ่าปีศาจก็เหมือนกับขยะนั่นแหละ เหมือนกันทั้งหมด เฮ้ ฮ่าฮ่าแค่นี้นั่นเหรอ ยังมีหน้าว่าตัวเองเป็นใหญ่อีกนั่นเหรอ โหทนได้ดีนี่นะคุณผู้หญิง แต่ว่าดูแล้วหลังจากนี้ว่าเธอนั้นจะยังทนได้อีกหรือเปล่า เฮ้อลิสงั้นเหรอ จริงด้วยที่เธอทำแบบนี้ก็เพื่อเจ้าเผ่าปีศาจทั้งหมดก็เป็นเพราะคุณหนูคนนี้สินะ ไม่ต้องห่วงนะ พวกแกได้เคลียร์หลังความหลังจากที่ฉันไปหาเธอแน่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ไอสารเลวแกมีอะไรก็มาลงกับฉันสิ ฮ่าฮ่าเป็นแค่เผ่าออกตัวน้อยๆยังคิดจะกล้ามาเป็นพันธมิตรกับเผ่ามนุษย์อีกงั้นเหรอ งั้นฉันจะใช้พลังหมัดระดับ3โจมตีเธอไปลงนรกกันละกัน เพื่อน
That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest.
มือของฉัน มือ
Just a matter of time before
โอ้ น้อยไปแล้วนะ อาศัยยาเท่านี้ก็สามารถฟื้นฟูพลังก่อนหน้านี้ได้แค่ 1% งั้นเหรอ
Top 10 songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just
ก่อนหน้านี้ฉันก็บอกไปเลยนะ ความคิดของยายนั่นน่ะไร้เดียงสาเกินไป การสู้กันน่ะไม่สามารถกำจัดกันง่ายๆหรอกนะ ดังนั้นต้องใช้วิธีของฉันถึงจะได้ผล ใครมาขวางทางของฉัน มันต้องตาย
I swear to God I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up.
โปรดติดตามตอนต่อไป
I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. Off topic, chronic. I think I motherfucking lost it. Back.